ในเมื่อผลโหวตมันมากขนาดนี้แล้วนะครับผมผมก็ต้องจงใจที่จะทำคลิปดังต่อไปนี้นะครับ Jailbreak สอนฟาร์มเงิน อี พี สาม กันนะครับ แล้วคลิปจะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยนะครับโอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น map Jailbreak กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมก็มาเล่นใน ไอ ดี รองของผมนะครับ ซึ่งก็ถามว่าทำไมผมถึงมาเล่นใน ไอ ดี รองนะผม ซึ่งผมก็ค่อยบอกเหตุผลนี้ที่หลังนะผม ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ผมผมก็ได้บอกต้นคลิปไปนะผมว่าผมจะสอนฟาร์มเงิน อี พี สาม กันนะครับ วู้ก็เข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับผมที่ผมนั้นได้ทำคลิปสอนฟาร์มเงินนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะผมผมก็จะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะผมไม่ก็ผมก็จะโชว์คลิปไว้ในตรงหน้านี้แล้วผม แล้วก็ไปดูได้นะผมว่าผมได้สอน trick อะไรหลายอย่างใน ไอ ดี หลักของผมแล้วนะผมซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่ใน ไอ ดี รองของผมผมก็จะมาเล่นนะผมว่าการเล่น ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองมันต่างกันไง เพราะว่าผมนั้นนะผมมี ไอ ดี รองที่ไม่มี game pass หนึ่งครับผมที่มันจะ boost เงินให้คุณคูณสองใช่ไหมครับผมนั่นก็คือ game pass Big Duff Bag ใช่ไหมครับผมอ่า game pass สีเขียวที่มันราคาสามร้อย Robux นั่นแหละครับใช่ใช่ซึ่งผมนั้นไม่มี game pass นี่ผมก็เลยอยากลองกันว่าถ้าเกิดผมลองฟาร์มแบบคนที่ไม่ได้สายเติมนะผมคุณจะได้ตังค์เท่าไหร่นะผมภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ผมก็จะฟาร์มให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับผมว่ามันได้ตังค์เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ trick ยังไงให้มันได้เงินได้อย่างรวดเร็วนะครับผม และในวันนี้ผมก็ขอนับตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไปเลยนะผม ผมก็จะเริ่มนับจากสี่โมงสี่สิบเอ็ดนะผมจนถึงห้าโมงสี่สิบเอ็ดนะครับผม พอหลังครบชั่วโมงแล้วผมผมก็จะมาคำนวณทั้งหมดเลยนะครับผมว่าไอ้แต่ละที่ปล้นนะผมผมปล้นไปนะผมมันก็ได้เท่าไหร่นะผมจากผลรวมนะผมในแต่ละที่เลยนะ แล้ววันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะผมผมก็มี notepad มาเขียนตามนี้เหมือนเดิมนะผมก็สมมุติว่าแบงค์ผมได้เท่าไหร่นะผมแต่ละที่ผมก็จะเขียนต่างๆกันไปครับผมเพราะว่าแต่ละที่ปล้นคุณก็ ทราบอยู่แล้วผมว่ามันได้เท่าไหร่นะผมก็จะเขียน หนึ่งนะ พอคุณปล้นที่เดิมสองครั้งก็เขียนสองนะ แล้วแบงก์ก็มันก็จะต่างไปครับผมเพราะว่าแต่ละห้องของผมมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าทุกคนก็ทราบกันดีนะ ผมก็จะเขียนเป็นหมายเลขที่คุณได้ตังก็พอนะ โอเคที่ปล้นแรกนะผมที่ผมจะมาปล้นนั่นก็คือ Jewelry Store นะครับผมซึ่งผมก็ได้เปิดประตูไว้แล้วนะผมก็นับเวลาตั้งแต่นี้ เป็นต้นไปเลยนะผมผมก็จะเริ่มปล้นเลย อาจจะสังเกตได้ว่าผมมีไอ มันเป็น Big Bag Level Level ครับผมก็คือ Unlock Level สามนะผมก็คือผมซื้อไอ Level สองไปนะผมผมก็ลองซื้อเล่นๆนะผมเพื่อ boost เงินอะไรเล็กน้อยๆนะ ซึ่งผมก็ลอง ลองดูขีดเล็กๆน้อยๆนะผม อ่ะ แล้วพอ พอมันถึง เวลหนึ่งแล้วใช่ไหมผมก็ คิดได้นะผมมันน่าจะได้สักสามพันนั่นแหละครับไม่สามพันไม่ก็สองพันห้าร้อยครับเออเดี๋ยวผมขอปรับ หน่อยครับโอเคไม่ไหวแล้ว โอเค เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะ สามพันดอลลาร์นะ คุณก็ออกจากที่นี่เลยนะ ผมก็ไม่รู้นะผมว่า ผมปล้นไอ้แบบ ตามตามสายสายที่เขาไม่เติมถูกหรือเปล่านะเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ รู้เกี่ยวกับไอ้คนพวกนี้สักหน่อยว่า เขาจะได้ตังค์เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาแบบ ตัวเลขที่มันใกล้เคียงกับเลเวลหนึ่งนะอืม ผมว่าน่าจะได้สัก สามพันนั่นแหละ เลเวลสองก็น่าจะได้สัก สามพันเนี่ยครับผมตามนี้ ป่ะพอที่ปล้นแรกก็ได้สามพันนะผม เราก็เขียนไปเลยนะผมว่า หนึ่งนะโอเคตามนี้เลย และที่ปล้นต่อไปที่ผมจะไปปล้นนะผมนั่นก็คือ ไอ้ร้านเล็กเล็กๆก่อนนะครับ อ่าอย่างแก๊ส gas station อ่ะ อ่าแล้วก็ลืมบอกไปนะผมไอ้ที่ปล้นที่มันต้องใช้สองคนนะผมผมก็จะไม่ปล้นนะครับผมก็ ผมไม่มีเพื่อนนะเออไม่มีคนมาทำคลิปด้วยผมก็ ลืมบอกไว้แต่แรกเลยผมว่าผมมาฟาร์มโซโล่นะผมผมก็จะลองฟาร์มโซโล่แบบสายที่เขาไม่เติมให้ท่านผู้ชมได้รับเห็นกันนะผม มามันก็จะเป็นไงผมก็ได้ตังค์เท่าไหร่ผมก็จะมา คำนวณกันนะครับผมในที่หลังนี้นะซึ่งอันนี้เราก็ได้ เจ็ดพันห้าร้อย นะผมเราก็ เขียนไปเลยนะผมว่า หนึ่งนะอืมเพราะว่ามันได้เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับโอ้โหผมพูดจะเวอร์เลยนะมันให้ตังค์เยอะขนาดนี้ผมว่ามันก็เกินไปแล้วนะต่อไปก็ร้านโดนัทนะ ร้านโดนัทก็น่าจะเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ไม่น่า boost เหมือนกันนะผมถ้าเกิดคุณก็ไม่ได้อัปเกรดขั้นกระเป๋านะ แต่ถ้า boost ก็อันนี้ผมซื้อ game pass ไอ้ Big Duffed Bag ที่ผมบอกนะก็คือราคาสามร้อย Robux มันก็จะได้ตังค์ หนึ่งพันห้าร้อยนั่นแหละ อืม แล้วผมก็ปล้นมาสองที่แล้ว โอเค ก็เป็นสองแล้วนะ ต่อไปก็เราก็จะเฮ้ย รถไฟใกล้ไปแล้วว่ะ ผมก็ลืมซะสนิทเลย โอเค ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราไป power plant กันต่อเลยนะ ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบหกแล้วนะ ผมก็หลังจาก ห้าโมงสี่สิบห้านี่แหละครับผม ผมก็จะไอ้นี่เลย ผมก็จะคำนวณเลย เพราะฉะนั้นรถไฟไม่ทัน เราก็ไป power plant เลยนะ คราวหน้าต้องทันนะ รถไฟเนี่ย อ่ะอย่างแบงค์ที่ผมไม่ปล้นก็ผมก็คือผมจะรอให้เครื่องบินมันมาก่อนนะผม เผื่อว่าโอกาสนั้นผมจะได้คีย์การ์ดมานะ ผมก็ได้สามารถปล้นแบงค์ได้นะ แต่ว่าเครื่องบินก็ยังไม่มานะ ก็รอไปก่อน หลังจากนี้ผมก็ไปปล้นคาสิโนกันต่อเลย โอเคนะผมตอนนี้เรือน่าจะมาแล้วนะผมผมว่าเราสนเรือก่อนไหมผมว่าสนเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอาเฮลิคอปเตอร์ละ ก็คือ Little Bird เพราะว่า Escape Pod ที่ผมมีอยู่ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกไอ้เลเวลสี่ของนี่ครับผม ของซีซั่น ซึ่งผมก็ไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้นะ โอ้ย ดับเบิลอยู่ขวา มา เร็ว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 อ่ะ ใช้ตัวช่วย ตัวช่วย ตัวช่วย มา กินโดนัท เออ นี่เราใช้ประโยชน์จากนี้ได้ครับผม จากของกิน โอเค แล้วก็เอา Little Bird แล้วผมจากแบงค์มันก็จะไม่ hijack ต่อไปแล้วนะ เฮ้ย เอาดีดีเอาดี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 อย่าอย่าเสียจะเสียเวลาเพราะตรงนี้แหละ โอเค เอาได้ละ แต่ว่าก็ไม่โดนสักเม็ดนะ missile เนี่ย โอเค ตอนนี้กลับมาเป็นตอนคืนละ ผมว่า Passenger Train น่าจะใกล้มาแล้วล่ะ ไม่ก็เครื่องบิน เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ตัวช่วยจากไอ้ Robber Marker ไว้นะ เออ เพราะว่ามันก็ช่วยทำให้ที่ปล้นแต่ละที่มันบอกได้ไงว่ามันเปิดหรือไม่ หรือบางที่อาจจะปิด อันนี้ Cargo Ship ผมได้มา ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เอาก็เราตีราวๆสัก หกพัน ไปเลยนะ หกพัน แต่ว่าครั้งต่อไปเราก็ เราก็ตีราวๆตามนี้ครับผม หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย แค่นั้นครับผม แล้วก็มาบวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมครับ ในครั้งถัดไป เออจะว่าไปเราก็ ตี ซี โอ หน่อยก็ได้นะผม แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับผม ไอ้เรื่องการตีบอสนะ เดี๋ยวผมก็ขอไว้ท้ายๆเลยนะครับผม ไอ้ ซี โอ เนี่ย ก็คือช่วงเวลาหลังจากที่ผมใกล้จะถึงครบครบชั่วโมงแล้วล่ะ ผมก็จะตีไอ้บอสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ก็คือแมนชั่น เพราะฉะนั้นผมก็ปล้นอะไรที่มัน กินกินเวลามันไม่ค่อยได้เยอะนะ ก็อย่างคาสิโนมันก็กินก็ไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ ก็ราวๆสามนาที โอเค แล้วก็เสียเวลาหาโค้ดอะไรอีก ต่างๆนานาก็โค้ดก็ห้าห้าสามเจ็ด ไปเลยครับผม ห้าสามเจ็ด ไป แล้วก็ใช้เวลานี้ในการรอที่ปล้นมันทยอยกันเปิดได้นะครับผม ก็อย่ามาปล้นสถานที่ที่มันต้องกินเวลายาวนะผม อย่างคาสิโน ไม่ก็แมนชั่นนั่นแหละ ผมจำได้ว่าคาสิโนสำหรับคนที่ไม่เติมนะผมมันจะได้สี่พันใช่ไหม เจ็ดพัน เฮ้ย อย่าบอกว่าเพิ่มอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะมันจะได้สี่พันอ่ะ อืม เพราะว่า เพราะว่าผมก็ซื้อ อีเวลสองไปด้วยไง มันน่าจะเพิ่มขึ้น แต่ถามว่าผมจะนับไหม ผมไม่นับนะ ผมไม่นับ เพราะนั้นเราก็ต้องเริ่มจัดเรียงจาก จากจิวเวลรี่ใหม่นะผม ก็ที่ผมได้สามพันก็ไม่น่าใช่แล้วนะผม เพราะว่ามันได้ สอง สองพันห้าร้อยหรอมั้ง อืม จำได้อยู่ โอเค คาสิโนเราก็เขียนว่า อ่ะ หนึ่งนะ โอเค แล้วก็คำนวณซ้ำนะผม จากที่ผมปล้นไปในแต่ละครั้งก็ สี่พันนั่นแหละ โอเค ตอนนี้เครื่องบินมาแล้วนะ เครื่องบินก็ใกล้ landing ที่สนามบินนะ เพราะนั้นถ้าเกิดเวลานี้ผมไปส่งของทันได้ ก็ มันก็น่าจะทันอยู่นะ แล้วก็ในระหว่างนี้ ผมก็ไม่ขออัดให้มันยาวไปมากกว่านี้ผมผมก็จะขอ ขอใช้เวลานี้ในการ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า ห้าโมงสี่สิบห้า ได้นะครับ ผมก็จะ คำนวณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็เจอกันอีกทีนะผมในเวลานั้นผมผมก็จะข้ามคลิปไปเวลานั้นเลยนะผม โอเค อ่ะถ้าเครื่องบิน ถ้าทำให้เสียเวลาก็ เพราะว่าปกติคุณจะได้ สี่พัน อยู่แล้วใช่ไหม เพราะนั้นผมก็นับหนึ่งไปเลย ไม่ก็ผมก็อาจจะอัดยาวเลย เผื่อว่าถ้าเกิดมีไฮไลท์ที่ผมได้ Hyper Chrome ผมก็จะมาถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผม โอเค ได้กล่องนึงแล้วก็หาทั่วๆนะผมจนกว่าจะได้คีย์การ์ดนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้คีย์การ์ดมาแล้วนะ แล้วก็ออกจากเครื่องบิน พอได้คีย์การ์ดแล้วก็ผมก็จะไปปล้นแบงค์เลยนะ ซึ่งแบงค์ก็มันก็จะขึ้นทีทีละห้าสิบนะ ทีละห้าสิบต่อครึ่งเสี้ยววินะ ปุ๊บมันนับถูกเปล่านะ แต่ผมก็จะรอให้มันถึงขีดแค่หนึ่งแล้วพวกผมก็จะออกจากที่นี่เลยนะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะได้ตังค์เท่าไหร่ โอเค น่าจะได้ราวๆตามนี้นะผม ผมก็จะนับรวมๆไปเลย จะอัปเกรดหรือว่าจะไอ้นี่ จะตามเหมือนคนที่ไม่เติมนะผมก็ช่างแม่งครับผม ผมไม่สนแล้ว ตอนนี้รถไฟก็กำลังมุ่งหน้ามาทางเมืองแล้วนะ แล้วก็รีบไปเลยนะ โอเค น่าจะได้ราวสองพันนั่นแหละ สองพันถ้วน เพราะฉะนั้นผมก็เขียน ไอ้เขาก็เพจว่าหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าได้สองพันโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงเวลาที่กำหนดแล้วผมตามที่สัญญานะผมผมก็จะมาตี ซี อี โอ เป็นที่สุดท้ายในช่วงเวลานี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็เวลานี้ก็ห้าโมงสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาตีแล้วก็คำนวณกันนะผมหลังจากนี้นะว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมไปผมก็จะขอตัดไปตอนที่ผมตี ซี อี โอ เสร็จเลยนะครับผมอะไรวะละ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนช่วยอธิบายทีนะ นี่ผมก็ได้มาแล้วนะผมเงิน โอเค ผมก็จะเขียนเลยนะผมว่าอันนี้ แมนชั่น หนึ่งหมื่นหกพัน หมื่นเก้าพันอะไรล่ะ หนึ่งหมื่นหกพันดอลลาร์นะ โอเค ผมปล้นแค่ครั้งเดียวนะ ตามสัญญานะ โอเค แล้วในวันนี้ก็ครบเป็นเวลาถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปคำนวณกันนะผมว่าจากผลรวมที่ผมปล้นไปทุกๆที่นะผมมันได้เท่าไหร่นะ ซึ่งผมก็จะขอหาที่ดีดีๆก่อนนะครับผม อ่า เป็นชายหาดแล้วกันนะ โอเค ใกล้ดี ไม่ลงไปเช็คตรงนี้นะ ไม่รวมไม่รวม มา ไม่ได้ไปเกาะเถนะตรงนี้ ผมผมจะไปยืนตรงอยู่ตรง อ่ะ ตรงหัวเรือเนี่ยเออ เนี่ยดีปะ วิวก็ข้างดีเลยปะ ได้เวลาคำนวณกันนะผมว่าผมนั้นจะได้ตังค์เท่าไหร่ในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ในระหว่างในนี้อะไรวะ ในเรื่องที่ผมนั้นไม่ได้ใช้ GamePass เลยนะเออในอดีตนี้นะแต่อาจจะแบบมีเพิ่มบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากที่ผม ที่เติม ห้าสิบ Robux จากการอัปเกรดไปนะผมผมก็จะทำไงก็ได้ที่มันแบบ ให้มันเท่ากับคนที่มันไม่ใช่แบบสายเติมนะเอ้ยไม่ใช่สายที่มันไม่เติมนะ โอเคตามนี้แล้วผมที่ผมนั้นได้คำนวณมาผมแล้วก็เปิดคือคิดเลขมาเลยนะ ผมปล้นนะผมก็มีแบงค์ jewelry Cargo Train Passenger Train Cargo Plane Power Pan Cargo Ship Casino Mansion Small Robber ก็ร้านเล็กนั่นแหละส่วนไอ้ตังที่ ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมเพราะว่าผมไม่ได้เขียนหัวข้อนะเพราะว่าผมไปตี AirDrop เล่นๆนะครับแล้วผมก็เสียเวลาในการตี AirDrop ตี AirDrop เนี่ยแหละครับเพราะว่าที่ผมได้ไปของผมมันเป็นแต่กล่องแดงของผมซึ่ง lucky มากเลยนะผมได้มาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะเท่าที่ผมรวมมาทั้งหมดนะ สองกล่องนะ โอเคได้เวลาคำนวณเลยนะ แบงค์ โอเค ห้าสิบ บวก ไอเอาจริงอะมันไม่ได้ สามพัน นะเพราะว่าผมรวมจากไอ้ robber bonus ด้วยนะ ก็ได้ ห้าพันเจ็ดละ เก้า แปดพันหก พอแปดพันหกแล้วใช่ไหมแล้วก็บวกจิวเวลรี่อีก สองพันห้าร้อยสี่ ครั้งนะ สองพันห้าร้อยสี่ ครั้งก็น่าจะ ราวๆ อ่ะประมาณประมาณหมื่นหนึ่งแล้วกันโอเคผมจำได้หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยละ Cargo Train จะได้ สองพัน นะครับน่าจะ สองพัน นั่นแหละ สองพัน บวกอีก หนึ่งพัน ก็เป็น อันนี้ผมปล้นไปสองครั้งก็เป็น สี่พันหนึ่งร้อย นะ สี่พันหนึ่งร้อย โอเคเป็น สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วนะ ต่อไปก็ Passenger Train นะปล้นในนี้สองครั้งนะ ก็ได้ต่อไป Cargo Train แปดพัน บวกอีก หนึ่งพัน นะ แปดพัน บวกอีก หนึ่งพัน นะ สามหมื่นสามพันแปดร้อย แล้วนะ ต่อไป Power Pan ก็มัดรวมกันไปเลยนะ อันนี้ก็โบนัสเหมือนเดิมนะอันนี้ หกพัน อันนี้ก็ โบนัสเหมือนเดิมนะ ส่วน แปดพัน นี่โบนัสแตกครับเพราะว่าได้โบนัส สามพัน ส่วน Cargo Ship ก็ รวมไปเลยนะโอเค แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อย แล้วนะ คาสิโนสองก็ได้ สี่พัน ก็เป็น แปดพัน นะ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย แมนชั่นก็เดี๋ยวไว้ที่หลังนะ Small Robber ก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดครั้ง เดี๋ยวนะผมขอคำนวณก่อนไปแล้วก็ขอคำนวณไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ คูณแปดสักหน่อยก็เป็น หกพัน บวกอีก สองพัน ก็เป็น แปดพัน นะ ก็เอา ไอ้นี่ บวกไปอีก แปดพัน ก็ได้ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะ เราไปก็รวมแมนชั่นนะ ก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ ก็ได้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แล้วนะ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือ AirDrop ครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก อันนี้ก็ได้ผลลัพธ์ หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วนะ ต่อไปอย่างสุดท้ายก็ นี่ครับผม ผลลัพธ์ก็ตามนี้เลยครับผม ก็คือที่ผมทำใน skill ของผม ด้วยตัวของตัวเองก็คือ ผมได้ผลรวมทั้งหมดถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ภายในเงินในเกมนะครับผม หรืออาจจะมากกว่านี้ครับผม เพราะว่าผมทำน่าจะราวๆ หนึ่งแสนห้าพัน แล้วนะ เอ้ยใช่ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วนะ น่าจะเกินนั้นแล้วผม เพราะว่าผมนั้นก็ไอซื้อไออัปเกรดนั่นไปด้วยไง ผมก็เลยนับจากผลรวมที่ผู้เล่นที่ไม่ใช่สายเติมก็ที่เขาได้กันนะผม ผมก็เลยแบบว่า เออ เอานับนับนับตามนี้ไปเลยนะผม ตามที่คนที่เขาแบบไม่ได้เติมจริงก็ตามนี้นะผม แต่ถามว่าถ้าเกิดฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมก็ผมอย่างที่ผมเคยพูดนะ ผมก็เอาไปคูณกันนะผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามนี้เลยนะ นี่คูณกับ ยี่สิบสี่ นี่ ภายในวันเดียวครับผม ถ้าเกิดคุณ มีเวลาพอที่จะฟาร์มนะผมก็ได้ สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยครับผม ผมว่าไม่มีใคร มาเสียเวลาฟาร์มเลยแบบนี้หรอกนะ มันมันก็เสียเวลาเกินนะครับผม เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาทำนะผม ถ้าเกิดใครที่เป็นแวมไพร์ก็ จะทำก็ได้นะ ผมก็ไม่ว่านะ เพราะเกิดว่าถ้าเกิดอยากได้ตังค์เยอะๆจริงก็ ก็ จะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้นะผม แต่ว่าแนะนำนะว่าอย่าทำตามเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็คลิปหน้าอยากผมทำอีกก็สามารถบอกมาได้นะครับผม เอาเป็นว่าสอนฟาร์มเงินมันก็ไม่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวผมก็จะต่อ อี พี หนึ่งให้นะผม เดี๋ยวผมก็จะรอโหวตในครั้งต่อไปนะผมเป็นสอนฟาร์มเงิน อี พี สี่ แล้วผมก็จะใช้ ไอ ดี นี้แหละในการฟาร์มเหมือนเดิม เพราะว่า ผมมาฟาร์มโซโล่นะ แล้วก็ผมจะเอา น่าจะ คนทำคลิปด้วยอีกสามคนนะ สองหรือสามคนนั่นแหละ เพราะว่า ผมจะได้ร่วมเขาในการปล้นทุกๆที่เลยนะ ในตัวแมปนะ นี่ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บาย เจอกันเด้อ